ได้เวลาอาบน้ำ
นั่งนานนะเนี่ย
อืม
เมื่อกี้
ได้เวลาอาบน้ำแล้วค่ะ จะได้เย็นๆ อาบน้ำจะได้สดชื่นเนาะ
ขาอะไรนิดนึงแม่
อืม
หอม
ปึ๊บทิ้งตูดเออ
นั่งเลย
มา
อย่าง
ไม่เอา
ได้เวลาอาบน้ำแล้ว
ข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยนะพี่ต้อม
ก๋วยจั๊บกับข้าวมันไก่น้องซื้อมา
เฮียเหรอ
สวัสดีครับเฮีย
เฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีป้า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 ออกมาหน่อยกำลังอัดคลิป <laughs> ป้าป้าเพิ่งจะทำ สายชำระให้
จับเสื้อ
ถอดเสื้อก่อน
โป๊แล้วใช่ไหม
น้ำ
โป๊แล้วนะ
โป๊แล้ว
โป๊แล้วหยุด
ปิดเลยเหรอ ถอดเอาผ้าออกมาแล้ว
วางไม่แม่เขาวางปิด
อาบแล้วสดชื่นไหมสดชื่น
ชื่นไหมล่ะ
เย็นสบายเนี่ย
สบายหัวนะ บอกแล้วถ้าได้อาบน้ำจะสดชื่น
เย็นสบายขนาดฝนตก
เช็ดตัวไปก็เท่านั้นนะเนาะเอ๋ยนะ
เช็ดตัวไปก็เหนียว
มันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่ากับอาบน้ำ
เฮ้ยวันนี้ลืมแปรงฟัน
แปรงฟันยัง แปรงอยู่ใช่ไหม
เอ้าเหรอแปรงตอนเช้าเหรอ
มีกระป๋อง
นี่อ๋อเดี๋ยวนี้แปรงฟันทุกวันเลย
อ๋อต้องแปรงฟันทุกวันเลย
โอ้
นึกยังไงไม่รู้อยากแปรงฟัน ไม่ได้แปรงฟันมา60 ปี เคี้ยวแต่หมาก
ไม่ได้แปรงมากี่ปีแล้ว ไม่ได้แปรงมากี่ปีแล้ว
6 ปีอะ
6 ปี
อะไร6 ปี ยายจุกไม่ค่อยแปรงฟันหรอกเคี้ยวหมาก
เออ
ไปแล้วรายงานแค่นี้